ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME เอาละครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ SAITAME นะผมใน Dragon Quest ภาคที่ สาม นั่นเองครับแหมโลโก้ขึ้นช้าผมพูดเสร็จแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร โอเคมา เริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับ Dragon Quest ภาคที่ สาม นะครับ หลังจากที่เราจบภาค หนึ่ง กับภาค สอง ไปละ ภาค สาม ยังไงก็ต้องมานะครับ เพราะมันอยู่ในแผ่นเดียวกัน <laughs> ผมเล่นใน Nintendo Switch มันก็เลยอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างเซฟใหม่กันเลยดีกว่า เริ่มเล่นไปพร้อมกัน ชื่อก็เหมือนเดิมครับ ไซตาเหมือนเดิม เดี๋ยวช่วงเริ่มเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีช่วง intro ของเกมนะ ซึ่งไม่ได้สำคัญกับเนื้อเรื่องอะไร แล้วก็ไม่เหมือนเดิมด้วย เพราะฉะนั้นผมจะตัดออกนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องหลักกันเลยดีกว่า โอเค เพศชาย ลุย เดินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ อ่า แล้วก็ speed เหมือนเดิม เพลงผมอาจจะขอลดลงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันชอบติดลิขสิทธิ์ <laughs> ลดในนี้เลย โอเค confirm เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันที่วันเกิดปีที่ สิบหก ของไซตา นี่ไซตาตื่นได้แล้ว เช้าแล้วนะ อ่า ก็คือประโยคเดียวกับภาค สิบเอ็ด ตอนจบ อ่า อรุณสวัสดิ์ลูกรัก ถึงเวลาตื่นแล้วนะ วันนี้เป็นวันสำคัญมากๆเลยนะ เอาล่ะ ที่แม่จะบอกก็คือนะมันไม่ใช่ทุกเช้านะที่องค์ราชาจะมอบภารกิจในการเดินทางอันยิ่งใหญ่ให้ลูกนะแม่เฝ้าเลี้ยงดูลูกมาตลอดหลายปี ลูกชายเติบโตแล้วก็ลูกชายที่เติบโตแล้วก็กล้าหาญของแม่ อ่า โอเค มา ก่อนอื่นก็เปิดตรงนี้ก่อนเลย ได้เป็นถั่วแห่งสเต็งมา ก็จะใช้เลยก็ได้นะครับ นี่ ใช้โชว์เลย <laughs> เออจริงด้วย ผมว่าภาคนี้ผมว่าจะเก็บถั่วไว้จะไม่ใช้นะครับ เอาไว้ใช้ทีหลัง เอาละ เราไปกันเลยไหม ตามแม่มาเลยสิ อย่าเดินหลังค่อมล่ะ ไม่งั้นแม่จะจูงมือไปส่งที่ปราสาทเลยนะ โอเค ให้เราเดินแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย แบบอารมณ์แบบสำรวมหน่อย จะไปพบองค์ราชาทั้งที ประมาณนั้นนะครับ ให้เดินแบบหลังตรงๆ มา แม่จูงมือมาส่งถึงปราสาทเลย เอาละ เร็วเข้าลูกรัก ลูกรู้นะว่าปราสาทอยู่ตรงไหนน่ะ เข้าไปเลยนะ เอาละไปได้แล้ว อย่าลืมรักษามารยาทด้วยล่ะ แม่ไม่อยากให้องค์ราชาเขาว่าเอาได้นะ โอเค ก็เดินเข้าไปในปราสาทเลยครับ ไม่มีอะไรมาก ขึ้นไปหาองค์ราชาได้เลย โอเค ลงขึ้นไป รับภารกิจก่อน นี่กำลังเริ่มเกมเท่านั้น ยินดีที่ได้พบนะไซตา บุตรแห่งออเทกา ข้าไม่สงสัยเลยว่าเรื่องที่แม่ของเจ้าเล่าเล่าให้ฟังถึงวาระสุดท้ายของพ่อของเจ้าหลายต่อหลายครั้งน่ะ ช่วงที่เขาตกลงไปในปล่องภูเขาไฟนั่น โลกก็ได้สูญเสียชายที่ยิ่งใหญ่ไปทันที ยังไงก็ตามเราเห็นด้วยอย่างยิ่งกับความปรารถนาของเจ้าที่จะออกเดิน ตามรอยเท้าพ่อของเจ้าไปบนเส้นทางแห่งการผจญภัยนะ เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการแล้วก็ต้องเป็นลูกชายของผู้เป็นวีรบุรุษเท่านั้นที่จะหวังว่าจะช่วยโลกของเราได้นะ ศัตรูที่จะเผชิญหน้ากับเราคือบารามอส ซึ่งมันน่ากลัวมาก ผู้คนมากมายในโลกเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อของมันเลยด้วยซ้ำ แต่มันกลับทรงอำนาจและก็เหนือกว่าอาณาจักรของเรามากขึ้นทุกปีทุกปี มันจะต้องถูกจัดการไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ผู้กล้าสายตา เจ้าจะต้องช่วยเราจัดการบารามอสจากการกดขี่ข่มเหงที่มันคืบคลานเข้ามานะ แต่เจ้าไม่ต้องไปลำพังเหมือนพ่อของเจ้าหรอกนะ ไปปรึกษาคุณผู้หญิงแพตตี้ในเมืองดูนะ แล้วเขาจะจัดเตรียมพรรคพวกให้เจ้าเอง ก็คือไปร้านร้านเหล้าไซตาได้รับห้าสิบโกแล้วก็อุปกรณ์เริ่มต้นไว้ในกระเป๋า อ่า เราขอให้ท่านโชคดีนะผู้กล้าไซตา โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเหนือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวเราจะเก็บของในนี้ก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาคุณแพตตี้ที่ร้าน อ่า ร้านบาร์เหล้า อ่า ในนั้นเราจะได้เพื่อนร่วมทีมมานะครับ ภาคนี้คือมีเพื่อนร่วมทีมได้อีกสามคน ก็คือปาร์ตี้สี่คนเลย ซึ่งอีกสามคนที่เหลือเราสามารถจัดการได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้เป็นผู้หญิงผู้ชายชื่ออะไร แล้วก็เป็นอาชีพอะไร ซึ่งแต่ละอาชีพก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป อันนี้คือ อิสระที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอสำรวจแป๊บนึงผมก็จำไม่ได้มีของตรงไหนบ้าง จริงๆช่วงแรกของภาคสามผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ผมยังเล่นไม่จบ อันนี้เป็นคุกไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเคยเล่นจบละ เอ้ยไม่ใช่จบ เคยเล่นไปช่วงหนึ่งตอนแรกๆภาคนี้นะ เพราะฉะนั้นผมอาจจะพอจำได้บางส่วน บางส่วนก็จำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ ทำการศึกษาข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วก็เอามาเล่นให้ดูแล้วกันนะ แต่ part แรกน่าจะยังไม่มีอะไรมากนอกจากสร้างทีมแล้วก็ขอตัวไปฟาร์มเลเวลเหมือนเดิม ในนี้มีเหรียญนะครับ เออ ภาคนี้มีระบบเหรียญเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ คือให้เราสะสมเหรียญเพื่อไปแลกของ ภาคหลังๆอ่ะมันมีทุกภาคละ แต่ภาคหนึ่งภาคสองที่เราเล่นมามันยังไม่มีนะครับ ระบบนี้ ก็คือระบบเอาเก็บเหรียญจากภายในจุดต่างๆในเมืองอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปแลกเป็นไอเทมพิเศษ ประมาณนั้น โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ช่วงแรกในของปราสาทเราจะเก็บได้ประมาณนี้ก่อนนะ เราต้องมีกุญแจ อีกหลายดอกเลยถึงจะมาเก็บของได้ ค่อยว่ากันทีหลัง มา ก่อนอื่นเราจะไปที่บาร์เหล้าด้านซ้ายบนนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะเก็บของก่อน ตรงนี้ไม่มีอะไร แต่เราจะอ้อมไปด้านบนครับ เพื่อไปเก็บกล่องที่อยู่ด้านใน ภาคนี้ต้องเน้นการสำรวจนิดนึงนะ เดี๋ยวภาครีเมคผมเล่นต่อแน่นอน <laughs> อยากเล่นมาก แต่เรามาเล่นคลาสสิกก่อนเพื่อจะได้รู้ถึงบรรยากาศของทั้งสองแบบ แบบเก่ากับแบบใหม่ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองก่อนครับ ชั้นสองจะให้เราสร้างตัวละครที่เราต้องการก่อน เพื่อมาร่วมทีมเรา โอเค ยินดีต้อนรับสู่ Premium Listing Service นะ แล้วก็เราจะช่วยท่านสร้างปาร์ตี้เอง เราจะรวบรวมนักผจญภัยที่มีพรสวรรค์และเร่าร้อนมาไว้ใน list รายชื่อของท่าน เพียงแค่บอกเราว่าท่านกำลังมองหาอะไรอยู่ เราก็จะส่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปหาตัวเข้ามาเข้าปาร์ตี้ท่านเลย ว่าไงล่ะวันนี้ท่านกำลังตามหาคนใหม่ๆมาเสริมทีมใช่ไหม ใช่ แล้วท่านต้องการคนแบบไหนกันล่ะ ทำไมท่านไม่ลองบอกชื่อมา แล้วเราจะเริ่มดำเนินการให้ตรงนี้เลย โอ้โห บอกชื่อได้เลยนะครับ โอเค คนแรกผมจะเอาเป็นหนิงก่อน นี่เอาชื่อแฟนตัวเองมาก่อน เวลาเล่นเกมแล้วมีชื่อแฟนตัวเองอยู่ในปาร์ตี้มันจะได้มีความฮึกเหิมมากขึ้น <laughs> โอเค คนแรกเป็นหนิงนะครับ จัดไป แน่นอนเล่นเกม อาร์ พี จี นอกจากแฟนแล้วเราต้องมีเพื่อนด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นขอเลือกอาชีพก่อน นี่มันจะมีนักดาบ อ่า อันนี้เป็นนักเวท อันที่สองเป็นกังฟูนะครับ ส่วนอันที่สี่เนี่ยจะเป็นพีท อ่า ผมจะให้หนิงเป็นพีทก่อนละกัน เป็นสาย support ประจำตี้เรา จัดไปครับ ก็คือมี skill ในการ support ในการ heal อันนี้จำเป็นมาก ผมว่าควรจะมี support หนึ่งคนในตี้นะครับ โอเค เอ้า ผมกดผิดว่ะ ให้มาอัพเอง อืม เอาไปลงเป็นอันที่สามแล้วกัน เนาะ เพราะว่า strength อะไรพวกนี้น่าจะไม่ได้ใช้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนในอนาคตผมจะเปลี่ยนไปเป็น mage นะครับ แต่คราวนี้ผมขอเล่นเป็นสายนักบวชไปก่อน โอเค แล้วคนต่อมาที่จะอยู่ในปาร์ตี้เราก็คือจ่านั่นเอง แป๊บนึงนะ จ่า จ่าเอาชื่ออะไรดี ชื่อมันเลยแล้วกัน พัด อ่า เอาชื่อพัดมา เอาจ่ามาร่วมทีมเราก่อน นอกจากแฟนเราก็ต้องมีเพื่อนซีเรานะครับ อยู่ในตี้ มันจะได้เพิ่มความสนุกในการผจญภัย ส่วนจ่าผมเอาเป็น มีพ่อค้า มีตัวตลกแล้วก็มีโจรนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็น ในที่นี้ผมขอเป็นโจรก่อนแล้วกันเนาะ ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเอา warrior สักคนนะ แต่ว่าไปไปมาๆแล้ว เอาเป็นโจรแล้วกันเนาะ อันนี้กังฟูก็จะเน้นในเรื่องของ damage นะผม ในเรื่องการโจมตีแบบติดคิอะไรพวกนี้ เออ ไอกังฟูเนี่ยเน้นความเร็วกับ damage ก็จำเป็นเหมือนกัน mage ก็จะเป็นพวกเวทนะครับ พวกใช้ skill เวท warrior ก็เป็นแท้งนะ เออ แท้งจ๋าเลยแบบถึกๆเลย แต่ mage นี่จะเป็นเน้นเป็นเวท ความถึกไม่ค่อยมี priest ก็จะอึดขึ้นมาหน่อยนึง อึดกว่า mage หน่อยนึง แต่ว่า damage ไม่ค่อยมี skill ก็จะเป็นเน้นพวก support buff เพื่อนอะไรอย่างนี้ ส่วนพ่อค้านี่ก็ไม่ไม่เก่งเลยแต่หาเงินเก่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องได้ใช้พ่อค้าในเนื้อเรื่องช่วงท้ายๆอยู่ ไม่ใช่ช่วงท้ายๆช่วงกลางๆอ่ายังไงเราก็ต้องมีพ่อค้าคนหนึ่งในอนาคตนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้เป็นตัวตลก อันนี้อาชีพนี้กากมาก แต่ว่ามันสามารถจะเปลี่ยนเป็นนักบุญซึ่งโหดที่สุดได้ เราอาจจะต้องยอมกากช่วงหนึ่ง แต่ผมจะเอาจ่าเป็นโจรก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นตัวตลกทีหลัง อ่าส่วนโจรก็ตามนั้นเลยครับน่าจะมีความเร็วที่ค่อนข้างสูง กับการตีติด double ได้มีโอกาสตีติด double เห็นเขาว่างั้นนะ ก็ไม่แน่ใจผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกันอาชีพนี้เดี๋ยวผมจะเอาจ่าเป็นโจรก่อนแล้วกัน ส่วนเดี๋ยว อีกคนนึง ชนลี่ไนท์เราจะเอาเป็น นักกังฟูแล้วเดี๋ยวนี้ผมให้มันอัพให้เลยดีกว่า ผมว่าผมอัพเองก็อาจจะมั่วก็ได้ ลงมาเป็นลงอะไรให้เป็นลงเป็น อันที่สามว่ะ แล้วก็ไปลง luck เอ้า ลง luck ไม่ลง AGI ด้วยว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมว่าเลเวลเด้ง AGI น่าจะเด้งเยอะ โอเคต่อไปคนสุดท้ายก็เป็นชนลี่ครับ ชลไนท์นั่นเอง จัดไป ชนลี่ชนลี่ ตอนแรกจะตั้งชื่อไนท์ละแต่มันไม่เท่ว่ะต้องชนลี่เท่านั้น <laughs> ชนลี่ โอเคจัดไปครับ ชนลี่ผมจะเอาเป็นกังฟูก่อนครับแล้วเดี๋ยวอนาคตเราจะ เปลี่ยนคลาสให้เป็น warrior อีกทีหนึ่งเอาเป็นกังฟูไปก่อน จริงๆผมว่าอยากก็ได้อยากให้มันเป็นแท้งเหมือนกันนะ แต่ผมว่าเอาตัวที่มันรีด damage ได้พอสมควรหน่อยดีกว่าเห็นเขาบอกว่า fighter นี่โหดมาก ตีติดคีตี damage แรงโอเค เราชนลี่เป็นสาย damage ไปเลย จัดไปครับ ดูนี่มันลงอะไรให้ ลง luck ลง AGI ลง luck อีกแล้ว แล้วก็ลง wisdom เฉยเลย <laughs> โอเคประมาณนี้ก็ได้ ชนลี่จัดไปครับ ผมให้ bot มันเลือกให้เลย สร้างเอ้ยผมกดผิดปะเนี่ย เอาใส่คนเนี่ยไม่เอาละเอาแค่สามคนสำหรับปาร์ตี้หลักเรานะครับ รู้สึกว่าถ้าถึงเลเวลยี่สิบแล้วเราจะเปลี่ยนอาชีพได้อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเป็นอะไรกัน โอเคตรงนี้เราต้องลากเพื่อนเราเข้ามาในปาร์ตี้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันจะมีตัวที่มันสร้างมาให้เราอยู่แล้วสามตัวซึ่งเราจะเอาในนั้นเลยก็ได้หรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรตายตัวเลย คือเราสามารถจัดการได้เองโอเคคนแรกผมจะเลือกหนิงเข้ามาก่อน นี่มีคนรักอยู่ใกล้กายก็จะสบายใจแบบนี้ <laughs> ต่อไปเป็นพัดครับผม จัดไปครับ เอาพัดมาคอยคุ้มหลังให้แล้วก็คนสุดท้ายเป็นชนลี่ ชนลี่จะคอยระวังหลังให้เราง้อปาร์ตี้เราก็ครบถ้วนละ ทีนี้เราก็มีตี้สี่คนแล้วครับความสมดุลอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมว่าจริงๆถ้าจะให้สมดุลต้องเป็น warrior สักตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเวทอะไรเงี้ยน่าจะลงตัวแต่ไม่เป็นไรสายนี้ก็ลงตัวดี เนี่ยบ้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะมาตอนกลางคืนนะเพราะว่ากลางวันมันจะมีคนขวางทางอยู่ ส่วนตรงนี้เป็นบ่อน้ำครับลงไปแลกเหรียญได้ที่ผมบอกว่าเหรียญที่เราเก็บในภาคนี้มันมี ระบบเก็บเหรียญมา โดยเราเหรียญมาเพื่อมาแลกตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรางวัลด้วยว่า กี่เหรียญกี่เหรียญได้อะไรบ้างนี่ก็ขอบคุณที่มาเยือนนะข้ากำลังพยายามสะสมเหรียญเล็กๆอยู่นะ ถ้าหากเจ้าพบมันก็โปรดนำมันมาให้ข้า แล้วข้าจะทำให้มันคุ้มค่าเองที่เจ้าหามาได้น่ะ อืม เจ้ามีมาให้ข้าอย่างนั้นเหรอ ไหน ยื่นมาสิอย่ามัวรอเลย ส่งมาให้ข้าข้าจะนับดู โอ้โห มาดูกันนั่นคือเหรียญที่เจ้าได้มามันคือหนึ่งเหรียญนี่ โอ้ ขอบใจมากเลยนะ ได้มาหนึ่งเหรียญ เพิ่มยอดคะแนนของเจ้าให้ถึงห้าคะแนนนั้น แล้วเจ้าจะได้แส้หนามอันยอดเยี่ยม โอเค ประมาณนั้น แล้วก็ชั้นหนังสือนี่จะเป็น list นะผมว่าเก็บกี่เหรียญแล้วจะได้อะไร ชั้นหนังสือเขียนว่ารายชื่อรางวัลของเหรียญเล็ก นี่ก็เห็นไหม ห้าเหรียญ สิบเหรียญ สิบห้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรางวัลไปตามนี้เลย ซึ่งเราไม่ต้องเก็บซ้ำนะครับ สมมุติเรามีห้าเหรียญใช่ไหม เรามาให้มันก็คือเราได้รางวัลห้าเหรียญแล้วนะครับ เราเก็บมาอีกห้าเหรียญเราก็จะได้รางวัลที่เป็นสิบเหรียญเลย ก็คือนับเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เออ มันสมมติเรามีสามสิบเหรียญมาให้เราก็จะได้รางวัลตั้งแต่ห้าเหรียญจนมาถึงสามสิบเลยอะไรประมาณนั้น เนี่ย อธิบายงงไหม <laughs> เอาเป็นว่าไม่ต้องเก็บซ้ำอ่ะ เก็บเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเก็บแต้ม แต้มในบัตร อ่า ประมาณนั้น มันจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราสามารถเอามา drop ไว้ที่มันได้ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวผมจะทำการออกไปฟาร์มเลเวลนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะหาแม่เราก่อนดีกว่า ก่อนเราจะออกไปไหนเราต้องไปคุยกับแม่เราก่อน นี่ มารายงานท่านแม่หน่อย ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะลูกรัก ท่านได้พบราชาไหมอ่ะ ลูกสุภาพกับท่านเหมือนที่แม่บอกไว้หรือเปล่า โอ้ ขอบคุณนะพระเจ้า แม่กลัวว่าลูกจะพูดติดขัดหรือว่าไม่เป็นคำน่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ลูกได้รับอนุญาตจากองค์ราชาให้ไปผจญภัยได้แล้วนะ ลูกเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว ยังไงก็ตามลูกคงจะเหนื่อยมากจากการแบบความตื่นเต้นทั้งหมดอะไปนอนก่อนก็ได้นะ อ่า จัดไปครับ ก็คือเราสามารถกลับบ้านมานอนเพื่อเพิ่มเลือดได้แบบฟรีๆเลยนะครับ อรุณสวัสดิ์ลูกรักไปเถอะ ออกไปผจญภัยเถอะ ได้เลยครับ จัดไป ตรงนี้ก็เก็บของได้ยามาหนึ่งอัน โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร นี่คือบ้านของเรานะครับ เราสามารถกลับมานอนเมื่อไหร่ก็ได้ ฟรีๆ เลือดก็จะเต็ม เอ็ม พี ก็จะเต็ม แนะนำว่าช่วงแรกก็ฟาร์มในเมืองนี้ไปก่อน สักเลเวลห้า เลเวลสี่ อะไรเงี้ย ก็น่าจะเดินทางได้สบายละ เดี๋ยวผมขอฟาร์มนิดนึง อ่ะ เราสู้ให้ดูก่อน เหมือนเดิม เหมือนทุกภาค ระบบต่อสู้ก็จะคล้ายๆกับภาคสองนะ ก็คือความกว้างประมาณนี้เลย แต่ว่าเราจะมีตี้เพิ่มมาอีกคนเป็นสี่คน แล้วปาร์ตี้เราสามารถจัดการเองได้หมด อย่างที่ผมบอก ชอบอาชีพไหนก็เลือกอาชีพนั้นเข้าตี้ได้เลยครับ เดี๋ยวอนาคตเราไปเปลี่ยนไปจุติได้ใหม่ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เลเวลเราน้อยมาก damage เบามาก เป็นตีที่น่าจะลำบากในช่วงต้นเกม แต่เดี๋ยวผมจะฟาร์มเลเวลหนักๆเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมมาเปลี่ยนตรงนี้นะ ผมลืมเมื่อกี้ ก็คือมาเปลี่ยนคำสั่งให้เป็น follow order นะผม ก็คือเราจะได้บังคับทุกตัวด้วยตัวของเราเอง ประมาณนั้น มาฟาร์มเลเวลต่อ เดี๋ยวเราจะเล่นให้มันเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็เข้าไปเก็บของด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมตีให้ดูเลย ภาคนี้มีช่วงเขาเรียกว่าไง มีโหมดกลางวันกลางคืน เออ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นใหม่ๆที่เขาใส่มาให้ในภาคนี้นะครับ
ก็จัดได้ว่า เออ ก็ดูมีสีสันดี ผมเลยอยากเล่นภาครีเมคมาก บอกเลยภาพโคตรสวย ผมเชื่อว่าคนดูหลายคนก็อาจจะเคยดูละ แต่ไม่เป็นไร ผมจะหามาเล่นอีก เก็บไว้เป็นคอลเลกชันส่วนตัวของผม ส่วนภาคนี้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นจบปุ๊บ ผมจะขายแผ่น ใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะ ถ้ายังไม่ขายเดี๋ยวผมจะขายต่อให้ <laughs> เอาราคาถูกๆ สักพันหนึ่งได้ไหม <laughs> ผมซื้อมาก็พันกว่าแล้วนะ พันสี่พันห้ามั้งผมจำไม่ได้ตอนนั้น ผมซื้อมานานแล้วแต่ผมเพิ่งมาเล่นเฉยๆ ไม่เคยเล่นเลย อันนี้คือเล่นจบรอบแรก ทั้งภาคหนึ่งภาคสองเลยนะ บอกเลยว่าสภาพดีมาก เดี๋ยวแถมลายเซ็นให้ด้วย <laughs> เพื่ออนาคตผมอาจจะเป็นคนผู้ติดตามล้านซับก็ได้ใครไปรู้ใช่ไหม เดี๋ยวแจกลายเซ็นไว้ให้ด้วย ใครอยากได้ก็หลังไมค์มาได้ หลังจบภาคสามนะครับ หรือจะจองไว้ก่อนล่วงหน้าก็ได้ ไม่ว่ากัน ตามนั้น แจกลายเซ็นเป็นของแถม เป็นแผ่นของ Nintendo Switch นะ บอกก่อน บอกก่อน ที่มันรวมภาค ภาคหนึ่ง สอง สาม แบบคลาสสิกไว้ ใครอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือใครอยากเอาไปลองเล่นดูก็ได้ครับผม แล้วก็เอาเนื้อเรื่องที่ผมเล่นไว้ให้เนี่ย ไปใช้เป็น guideline ในการเล่นก็ได้ อ่า โอเค ตามนั้นหมดเวลาขายของ <laughs> จากนี้เราจะเล่นเกมต่อละ ใครอยากซื้อก็ทักแชทหลังไมค์ได้ในเพจเลยนะครับ ถ้ามันยังไม่โดนขายผมก็ขายให้คุณแน่นอน มากลับมาฟาร์มกันต่อ ตีสลามตายไปหลายตัวละ ระหว่างที่เราโม้กันอยู่ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินนะครับ ดูสีของเกมมันจะเริ่มเป็นสีส้มๆ ก็คือใกล้จะมืดละ เดี๋ยวมืดแล้วเราเข้าไปในหมู่บ้านกัน อ้าว น้องหนิง เลเวลสองแล้วครับ เลเวลนำเพื่อนเลย เอช พี บวกสามสิบ เย็ดเคทำไมบวกเยอะจัง strength บวก อ้าว พัดเลเวลสองเหมือนกันครับ พัดเลเวลสอง เลือดบวกสิบแปด เอจีบวกห้า เย็ดเคเอาครับ เริ่มแสดงให้เห็นถึงความเร็วที่เพิ่มขึ้นเหนือกว่าคนอื่น skill heal ของหนิงครับ จัดไป สองคนนี้เลือดน้อยอ่ะ โดนตีแป๊บเดียวคือเลือดเหลืองละ แต่เลเวลเด้งปุ๊บเลือดก็ขึ้นเยอะนะ อ้าวโอเค กลางคืนละ เยี่ยม ถึงเรากลับเข้าไปเก็บของให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวผมจะตัด part ด้วยการไปฟาร์มเหมือนเดิมนะ เดี๋ยว part สองมาเราจะได้เดินเนื้อเรื่องได้แบบรวดเร็วขึ้น part แรกก็ประมาณนี้ก่อน เล่นอยู่ในเมืองแรกๆไปก่อน บนนี้มีของนะครับ อ้าว อันนี้ไม่มีว่ะ อ่า อันนี้เป็นเหรียญ โอเค เราได้เหรียญมาเป็นเหรียญที่สองละ นับตอนแรกนับได้อยู่ เดี๋ยวหลังๆคงไม่ได้นับละ ก็ประมาณนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปตัด part ข้างๆบ้านของแม่เรานะครับ นี่ ถ้าเราจะนอนก็กลับไปคุยกับแม่ได้เลย โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับ part นี้ผมขอตัวแอบไปฟาร์มก่อน แล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ